สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องเอสิพามากินหมกปลาซิวน้อยนะคะ หมกปลาซิวบ้านๆนะคะ แบบอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกกะสิมีปลาซิวเนาะจ้ะเนาะ เอาปลาซิวมาหมกกินหอมๆนะคะ ใส่ผักอีตู่นะคะ หรือใบแมงลักนะคะ ใส่ตะไคร้ใส่พริกนะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ หอมๆนะคะ กินแบบบ้านๆนะคะเนาะ อันนี้ก็ทำแบบแห้งๆเนาะจ้ะเนาะ ทำแบบแห้งๆนะคะ เสียงรถก็สิดังเลยนะจ๊ะ อยู่ข้างนอกบ้านนะคะเนาะ นี่หมกปลาซิวน้อยนะคะเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง สิบุนๆแหน่จักหน่อยเด้อนะคะ แบบแห้งเนาะจ้ะเนาะ อี ตาแซ่บบ่ มากินข้าวนำกันเด้อนะคะ ใส่พริกตามใจชอบนะคะ อันนี้จะไม่กินเผ็ดนะคะ ก็จะใส่สองสามลูกนะคะ ย้อนแสงได้จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่นะคะ ไปเบิ่งใกล้ๆก็ได้นะจ๊ะ ปลาซิวเล็กๆนะคะ ปลาบ้านเฮานะคะเนาะ หากินตามภาษานะคะ บ้านนอกนะคะเนาะ เสียงรถก็ดังนะคะ เป็นธรรมชาติเนาะ เสียงธรรมชาติไปเลยนะคะเนาะ อยู่บ้านนอกนะคะ นี่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็สิมีเมนูอาหารมาให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะเนาะ ได้เบิ่งนะคะ ตามอีสานบ้านๆของเฮาเนาะจ้ะเนาะ อีสานบ้านนอกเฮาก็สิกินแบบนี้แหละพี่น้องนะคะ เป็นอาหารง่ายๆนะคะเนาะ มีหยังจะเฮ็ดกินแล้วจ้ะเนาะ กินง่ายๆนะคะ นี่พี่น้องนะ เกือบไหม้นะคะ แล้วอันนี้เกือบไหม้นะคะ อันนี้ก็คือหมกหม้อนะคะ หมกหม้อปลานะคะ ปลาซิวน้อยนะคะ หมกใส่หม้อนะคะ เกือบไหม้นะคะ แบบแห้งนะคะ กินแบบแห้งนะคะ แห้งๆหน่อยก็จะอร่อยนะคะ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วจ้ะเนาะ ตามภาษาคนบ้านนอกนะคะ ไปแล้วพี่น้องนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้น้องเอเด้อนะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดชมคลิปหน้านะคะเนาะ สิพาไปไสกินอีหยังนะคะเนาะ
ใส่ชุดเดิมอยู่